I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
โอ้
หลุดปก
ตัวแทนดวงจันทร์จะลงทานเธอเอง
อืมโหฟูฟูมาก
ชอบไหมล่ะ
ชอบชอบชอบ เพราะคือเดี๋ยววันนี้เราจะมี <laughs> แรน ดอม
Random React ซึ่งเป็นการนำเสนอโดยคุณวอโดยที่เขาเนี่ยทำหน้าจอมืดๆมาให้ดู
ใช่ใช่
บอกหน่อยได้ไหมว่าจะเป็นเพลงเป็นซีรีส์หรือเป็นหนัง
ฟังหน่อยได้ไหม เราเพลงใครนะเพลงของพี่ชลัดเหรอ
ฉันเกิดไม่ทัน
อ๋อเหรอโอเค
สรุปคือวันนี้เป็น react อะไร
วันนี้จะพาไปดูสาวๆบ้างชื่อเพลงว่าเลิศเลิศเลิศ
เลิศเลิศ
เลิศตัวเดียว
หนึ่งสองสาม
เลิศตัวเดียว
อ้าว
เลิศ
เลิศ
เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะแบบ มันขนาดไหน มีอยู่หกสาว
อกสาวด้วยเหรอ อกสาวด้วยเหรอ
จริงใช่ว่าหน้าฉันเรียวเห็นปะ
ฉันก็ว่าผิวฉันดีขึ้นนะเธอไม่คิดจะถามเลยเหรอว่าเพราะอะไร
โอเค ไป <laughs> เธออาถามก็ได้ทำไมเหรอผิวเธอดีจัง
ฉันก็ดื่มน้ำไง วันละ1 ขวด
นี่ก็ดื่มน้ำ3 ขวด
แบบนี้แบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอ เราจะน่ากลัวมาก
เธอ
อ๋อฉันเห็นแต่ว่านี่เหรอเธอเป็นอย่างนี้เหรอเธอหยิบมาทีละขวดต่อขวดกันเหรอ
ดีนะที่มึงหยิบอันนั้นมา
เออทำไม
เดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบว่ามองโปรมองโปรข้าว
เออเราไม่ได้เจาะจงเราไม่ได้เจาะจงยังไม่มีสปอนนะครับยังไม่เข้า
ทุกคนกินแบบนี้หรือเปล่าฉันกินแบบนี้วันละ2 ขวดวันละ3 ขวดเลยนะ
หนึ่ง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 ขวด หนึ่งขวด
เอไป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 เราไปดูกันนะครับ
อ่ะ จะบอกไหมชื่อวงอะไร
ชื่อวงว่าอะไร
ไม่เธอจะบอกเลยไหมหรือยังไม่บอก
บอกได้ดิ
แล้วฉันแอบมองตรงชื่อไฟล์นะ
ก็ดูสิก็ดูสิ
ชื่อวงชื่อเพลงเลิศสเล วง FELIZZ หรอเฮ้ยนี่คุ้นเป็น girl group อยู่แล้วแต่เรายังไม่เคยดูผลงานเขา
อืม
FELIZZ นะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเขาจะร้องเพลงที่มีชื่อว่าเลิศเลิศแค่ไหน อ่ะมาฟังเพลงเหอะแล้วเปิดลำโพงยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ชื่อเพลงว่า
อย่าเต้นนะเพลงเนี้ยอย่าลุกเต้นนะหนึ่งสองไป ยัง
โอ้ ยแค่ขึ้นซาวมาชอบเลยอ่ะ เฮ้ย
โอ้บอยเป็นเธอเป็นใครมาทำให้ใจฉันยังไม่อยู่หัว
เฮ้ย
ใจเย็น
ปึ้งจึงปังปังปังเธอโซะใจ
พูดมา
น้องพี่ซีไง
พังพังพังย้อนเลยเป็นแค่เธอมองมาอยากได้อะไรฉันพร้อมให้เลย
น้องพี่ซีไงน้อง ชื่อเอแคร์ป่ะ
อย่ามองแบบนั้น มันอันตรายก็เธอมันร้อ
เอแคร์ ทำนายทายทัพป่ะเธอคนที่เปิดร้องมาคนแรกอ่ะ
น like a fire เธอมัน อยากจะเล่นไปเล่นกับเธอเธอมันรักรักรักเธอหัวใจเอาไว้ไม่อยู่เธอมันรักรักรัก
อีกที อีกที
You know what I wanna do ก็เธอมันรักก็เธอมันรักก็เธอมันรัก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 
เออดี โอ้ยดีอ่ะ
ก็บอกแล้วมึงต้องชอบ มึงยกขาแบบเขาสิ
ไม่
ยก
ไม่ได้
เดี๋ยวโอ้โห
มันนั่งอยู่
ก็เธอมันรักก็เธอมันรัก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  เธอก็ดูดีฉันก็ดูดีซูซี่
โอ้โห
ดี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 
ทูทีทีเธอ
อยากให้บอยแบนด์
ดี
เธอจะโอเคจะมันลงเลยไม่โยเย่
T-Pop มาเต้นเพลงนี้อ่ะ
babe I'm a ratio ฉันเป็นน้ำมันเธอเป็นไฟเราคู่กันได้ยังไวไฟลุกโชนโชน
โอ้โหแต่ละคน
ทิ้งเบอร์เอาไว้เราคำตอบที่คิดเนี่ยเธอมาบอก
วงที่นึกถึงในหัวคือวงอะไรปะ
on the phone
บอกว่า
มันอันตรา
LYKN จ้ะเขาต้องค่ายเดียวกัน
อ่
ยก็เธอมัน
จ้ะเออ
า
ร้อ
อยู่ในเครืออยู่ในบ้านหลังใหญ่กัน
น
อ่าเตรียมตัว
เธอมันรักรักรักอยากจะเล่นไปเล่นกับเธอเธอมันรักรักรักเธอบอกใจเอาไว้ไม่อยู่เธอมันรักรักรัก You know
เหมือนฉันรู้เลยว่าท่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เธอมันรักก็เธอมันรักก็เธอมัน
เขารู้อ่ะ ว่า เป็นท่าที่แบบว่าแม่แม่หรือพี่กระเทยจะต้องชอบอ่ะ เออมันต้องอย่างนี้
โอ้โหมาเต็มนะ
มันต้องแบบ คือเหมือนเขาเคยออกเพลงก่อนหน้านี้มาแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่เราจำไม่ได้อ่ะอันนี้เพลงนี้เราจำอ่ะ
ก็เธอมันรัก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 
ก็เธอมันเลิศ
โอ้โห
ช่วงเบรกแดนซ์ โหมันว่ะ
เด็ก T-Pop สมัยนี้เนาะเนาะ
คนดูคุ้ม
โอ้โห กูจำท่านี้เมื่อกี้ได้กูชอบชอบสุดเลย
ไม่จะทำหรอก เริ่มไม่กลัวจะคิวอินอ่ะ
อย่ามองแบบนั้นมันอันตราย
นี่ไง
อืม
ก็เธอมันร้อ
น้องเอแคร์เราจำได้แล้วน้องเอ
น like a fire
แคร์
เตรียมตัวทุกคน
เธอมันรักรักรักอยากจะเล่นไปเล่นกับเธอเธอมันรักรักรักเธอบอกใจเอาไว้ไม่อยู่เธอมันรักรักรัก You know what I wanna do ก็เธอมันรักก็เธอมันรักก็เธอมันรัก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 
คือกระเทยไม่ดูดเพราะกระเทยเต้นแล้วตอนเนี้ย
กระเทยกระเทยเกิดเขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็เธอมัน
battle แล้วอะ
ก๊อป ก๊อปท่าแล้วอ่ะ
โหเพลงเขาจะตัวแม่ แล้วภาพสวย transition ดี โอ
โอ้
หนึ่งสอง้สาม
รัด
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 เอาครั้งเดียวก่อนหนึ่งสองสาม
รัดอะไร
รัดเออ
โอเคไลเซอร์ไลเซอร์
นี่ไลเซอร์ไงเธอ หนึ่งสองสามอันดับแรกปรบมือก่อน
ขอให้ อะก็เลย
แล้วขอให้
ขอให้อย่าบอกนะ
ไลเซอร์อย่าบอกนะคะ แป๊บนึงนะ เพลงดีอ่ะซาวดีเนาะ
อืม
ตบมือ หนึ่งสองสามเลิศเลิศเลิศ
เลิศ เลิศเลิศ
อ่ะก็จะมันเลิศก็จะมันเลิศก็มันถึงเลิศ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 เออ
ทุกคนเป็นยังไงบ้าง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มาปวดคอเลยใช่ไหม อ่ะในมุมมองของลุง เป็นไงบ้างเพลงนี้
คือ
เอาภาพรวม MV เลยนะภาพรวม
เราไปสไลด์เจอใน TikTok แหละแล้วมันมีก็เลิศเลิศเลิศอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่นี้เอง
อ่า
กูก็ search เลยเลิศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอแล้วก็เตรียมมาให้คุณ react เลยรู้ว่าเธอต้องแบบชอบแน่อะไรประมาณนี้
เออชอบ
แล้วก็ ภาพรวมใช่ไหม ภาพรวมคือ หกสาวนี่เขาก็ไม่ธรรมดานะ
อ่า
แล้วท่าตรงท่าเต้นเขาค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทุกคนทุกคนทุกคนเหมือนแบบหน้าเหมือนกันเลย
แล้วจัด pattern ยากนะเนี่ย สวยสวยแบบสวยคล้ายกัน
สวยแบบว่าแบบ gen เขาเลยอ่ะ
แล้วด้วยธีมด้วยเนาะอาจจะเป็นเพราะธีมแล้วเรายังไม่รู้จักเขาด้วย
อืม หน้าตาเหมือนกันคล้ายๆกันเลยแล้วแบบว่า
เออ
มีความเซ็กซี่น่ารักเว้ยไม่ได้เซ็กซี่จ๋ามันออกมาแนวเซ็กซี่น่ารักอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็สนุกแล้วก็เชื่อว่าเพลงนี้น่าจะถูกใจแฟนๆน่าจะตกแฟนๆอย่างวันเนี้ยโดนเราโดนตกแล้ว
อืม แค่เธอเนี่ย
เพราะเลิศเลิศเลิศเลยอย่างเงี้ย
แล้วขนาดเอาตรงๆนะคนยังไม่ได้ฟังเพลงแค่พูดคำว่าเลิศอ่ะ กระเทยหรือผู้หญิงอ่ะทุกคนต้องทำอย่างนี้ปะ
เลิศเออ
ใช่ไหม มันเขาเรียกว่าเป็น
เธอเพชรผมฉันรั่ว
นี่นะมันคือมันเป็นสัญลักษณ์เนาะของการที่จะพูดคำว่าเลิศ
อืม เลิศ
เออ ประมาณนี้ใช่ปะ
ใช่
ส่วนแชมป์อะภาพรวมคือภาพเพลงมันกระแทกอะ impact อะเขาเรียกว่าอะไรอะมัน
มัน
ถอยอะ
มัน
มันชกเราเลยอะว่าแบบ
อืม
เฮ้ยต้องมาดูแล้วก็ เก่งพูดได้แค่นี้เลยเอาภาพรวมก่อนนะแล้วถ้าดูเฉพาะ
อืม
MV ล่ะลุง
ดูชอย MV ใช่ไหม
MV อย่างเดียวนะเอาแค่ในเรื่องของภาพและแสง
โอ้สวยสวยสวยดูลงตัวอะไรประมาณนี้ก็เหมือนเป็นแบบว่าแกมมี่ก็จะประมาณนี้เนาะ
ภาพแสงสีเสียง
คือจะประมาณนี้เลยอะถ้าแบบเขาเรียกอะไรอะ
แล้ว ลงทุนจัดเต็ม
Performance เองหรือว่า choreograph ที่ออกมาอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีแบบว่าพวกแดนเซอร์มาช่วยทำให้น้องๆแบบ ดูฟอร์มใหญ่ขึ้น
แล้วขึ้นชื่อว่าเป็น
อืม
RISER อ่ะพี่ยังส้มคงไม่ปล่อยให้หลุดหรอกเขาก็ต้องเต็มที่ด้วย
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าในมุมแชมป์เนาะในมุมแชมป์จะเป็นภาพแสงสีเสียงอ่ะมันดูอินเตอร์แล้วก็ดูให้น้องๆแบบดูไม่คือพี่บอกว่าเซ็กซี่แล้วก็น่ารักเนาะแต่ไม่ดูเด็ก
อืม อืม อืม
มันไม่ดูเด็กแล้วก็ น่าจะตกแฟนคลับใหม่ๆได้เยอะอย่างตัวเราเราไม่ได้ฟังเพลงเขาเนาะแล้วพอเรามาฟังเพลงนี้ปุ๊บ โอ้โห มันอยากไปฟังต่ออ่ะมันอยากไปฟังต่อเลยอ่ะแล้วถ้าเป็นฝั่งของเพลงโดยตรงล่ะ
อืม โอ้ได้แต่คำว่าเลิศอย่างเดียวจริงๆเมื่อกี้นี้
เพลงอย่างเดียว ไม่เป็นว่าถ้าฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไง
ได้แต่คำว่าเลิศอย่างเดียว มันไม่ได้ไงคือเราตั้งใจดูท่าเต้นดูแล้วน้องแบบคือทุกวินาทีที่น้องเล่น MV คือแม่งแบบเออมันน่าสนใจหมดเลยอะคือเราไม่
อ๋อหมายถึงว่าพอฟังแล้วรู้สึกน่าสนใจใช่ไหม
คือ คือเราดูภาพใน MV มันสนุกมากเลยไงโดยที่ไม่ต้องฟังเพลงไงเพราะมันอะไรรู้แต่ว่าเลิศเลิศเลิศแค่เนี้ยไม่ได้สนใจหรือไม่ได้แปลความหมายของมันกูรอเลิศอย่างเดียว
เออ ส่วนแชมป์มาแชมป์ฟังรู้สึกว่ามันสนุก แล้วก็เพลงมันดูแบบว่ามันดูเป็นตัวแม่
อืม
อะไรประมาณนี้ส่วนเนื้อเพลงอ่ะเอาตรงๆมันจับไม่ได้ในครั้งแรกหรอกจับได้คำว่าเลิศอย่างเดียวเหมือนที่พี่วอพูดแต่ถ้าใครฟังแล้วฟังหลายๆรอบถึงจะรู้ว่าเนื้อมาคำว่าไง
อืม อืมอืมอืม
อะไรประมาณนี้นะประมาณนี้
อืม
แล้วก็ ในเมื่อกี้ที่ดูแล้วอะ มีคนไหนโดดเด้งมาได้ไหมที่จำได้แต่เราจำชื่อไม่ได้นะ
โอ้โหมันก็จำไม่ได้ไง
แต่ที่จำชื่อไม่ได้นะ
มันจำไม่ได้อยู่แล
เพราะยังไม่รู้สมาชิกเลย
้วเดี๋ยวจะไปชี้จิ้มยังไงวะคนไหนเชื่ออะไรอ่ะ
เมื่อกี้มี
เราก็ไม่รู้อ่ะ
พอบอกว่าเป็นคนผมแดงปุ๊บชุดก็จะเป็นแดงอีกแต่ฉันมาจำได้แม่นก็คือมีน้องเอแคลร์ที่เล่นเป็นน้องสาวของ พี่ทัพจากเรื่องทำนายไทยทัพ มาอยู่ในสมาชิกในวงนี้ด้วยก็เป็นว่าถ้าสำหรับวันนี้เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกวงฉันจะบอกว่าขอให้น้องเป็นที่รู้จักมากขึ้นโดนค้นพบมากขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าหนูๆอ่ะเป็นอีกหนึ่งวงคุณภาพเพราะแค่เมื่อกี้เพลงถ้าคือเรื่องชุดเรื่องแสงสีเสียงเราไม่ผิดหวังกันแล้วเนาะแต่ว่า
อืม
performance การร้องอ่ะกับการเต้นอ่ะน้องๆทำได้ดีมากแล้ว
อืม
มีอะไรอยากบอกน้องๆบ้าง
ก็ขอให้ดังๆนะคะ เป็นกำลังใจให้
แฟนคลับคนไหนที่เป็นชาวช่องเรานะครับแล้วก็เป็นคนที่เข้ามาในคลิปนี้นะครับรู้จักสมาชิกขายหน่อยคือวันนี้พี่วอยให้แชมป์ดูในแบบที่เป็น แรนดอมเราก็จะไม่รู้มาก่อนว่าต้องดูใครเนาะแล้วเราก็ไม่เคยตามวงนี้มาก่อนด้วยฉะนั้นก็ขายมาด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยกับช่อง 64 Million Channel นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ามีทั้งเพลงหนังซีรีส์อยู่ในช่องเรานะครับ
64 Million Channel ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่ามองแบบนั้นมันอันตรายกับเธอมันร้อน like a fire เธอมันรักรักรักอยากจะลงไปเล่นกับไฟเธอมันรักรักรักถ้าบอกใจเอาไว้ไม่อยู่เธอมันรักรักรัก You know what I wanna do ก็เธอมันรักก็เธอมันรักก็เธอมันรัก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  ก็เธอมันรักก็เธอมันรักก็เธอมันรัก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 